นี่ค่ะทุกคนหัวปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะฉันขออนุญาตยายแล้วค่ะ อืม มันเนาะ อืมอร่อยมากเลย อร่อยไปดูยายกินข้าวกันค่ะ ข้าววันนี้นะคะก็ปลาต้มเค็มเหมือนเมื่อวานค่ะ อืม แล้วก็มะม่วงสุกไข่ต้มนะคะ เชิญค่ะคุณยาย ฉันก็ต้องเนี่ย คอยปฏิบัติแบบนี้ด้วย ก้างปลาเราก็ต้องคอยดูแลปลาตะเพียนก้างเยอะแต่จริง แต่มันอร่อยยายก็ชอบ เราก็ต้องมาผ่านกระบวนการนะคะทุกคนนี่คัดกรองก้างแบบนี้ค่ะ ทำก็ใช่ว่าจะง่ายนะคะใช้เวลาเวลาให้กินก็ไม่ใช่ง่ายนะคะเธอจะต้องดูแลแบบนี้ด้วย อืม แต่ขอให้เขาชอบกินให้เขากินได้เหอะ ยากแค่ไหนฉันก็จะทำให้กิน ไม่ต้องห่วง ใช่ไหมขอให้กินเนอะ ทำอะไรให้กินนี่ไม่กินนี่เราก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ถ้าทำแล้วพี่ดอกไม้กินได้เราก็มีความสุขไปด้วย พวกคนดูก็มีความสุขไปด้วยใช่ไหมแกมีความสุขกันหรือเปล่าน่ะ หืมฉันไม่เห็นจอ น้ำเหยาะนิดหน่อยกินไข่ต้มด้วยได้ วันนี้หมอก็โทรมาสั่ง ว่าไอ้หนึ่งเอาไข่ต้มให้ยายกินด้วยนะวันเนี้ย อืม อืม เออกินไข่ต้มเขามั่ง เมื่อวานกินขอข้าวซ้ำอ่ะเพิ่มอ่ะ พี่ดอกไม้อ่ะ กับปลาต้มเค็มนี่แหละ ยังอยู่อีกสองตัวใหญ่ๆนู่นในหม้อยิ่งอุ่นก็ยิ่งอร่อย อร่อยเหมือนเมื่อวานไหมยาย เหมือนไหม อืม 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 ม่วงสุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มามานะ
ไม่มากก็ก็
เดี๋ยวไม่หมด
ก็คอยตักให้สิ ยายไม่ค่อยจะตักกับข้าวอ่ะ ใช่ไหมฉันก็ต้องคอยดูแลตักกับข้าวให้สิ เป็นหลานที่ดีอ่ะใช่ไหม เดี๋ยวก็จะหาว่าฉันให้กินข้าวเปล่าผู้คนเขาก็ดูกันเยอะเดี๋ยวเขาก็จะว่าโอ้โหไอ้หนึ่งก็ใจจืดเนอะมึงก็ไม่ตักกับข้าวให้ยายเลย นั่นมะม่วงสุกอร่อย เดี๋ยวอีกพักทุเรียนอีก เห็นไหมยาย ทุเรียนก็มีเดี๋ยวฟาดทุเรียนอีก ฟาดไม่เลี้ยง กินได้เป็นของเรากินเข้าไป ถ้าทาวันไหนกินไม่ได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียใจ วันนี้กินได้กินเข้าไป อย่าไปกลัว เก้าสิบหกแล้ว เนี่ยไข่ต้มนั่นเนี่ยไข่ขาวต้องกินเข้าไปนั่นเชียวทั้งไข่ขาวไข่แดง เฮ้ยร้อยปีอยู่แค่เอื้อม จะกินได้งี้นะแกไม่ต้องกลัวเลยยาย ไม่ขายที่นาเขาแน่แกจะต้องอยู่ได้ถึงร้อย จะกินแบบนี้ กินจะหมดชามแล้ว นะคะ นี่ปลา เนื้อปลาตะเพียนเอาข้าวอีกไหมเล่า
เอาแล้วพอ
ไม่เอานะ ม่วงสุก
ไม่เอาแล้วจะมามานะ
ไม่เอาแล้วพอเอา เหลือแค่นี้เนี่ย อืม นั่น ปึ๊บอ้ำนั่นเชียว จะเหลือหรือ อืม นี่นะคะทุกคน มื้อเช้าของยายนะคะ นี่ค่ะ เล็ดอร่อยนะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเป็นกำลังใจหน่อยสู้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 อ้าอ้าอ้า นั่นเชียว อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บกินไข่ต้มหน่อยนะยายเนาะ
พอ
เอาไข่ต้มหน่อยเนาะ
พอพอแล้วพอ
ไข่ต้มเนี่ยหมอเขาบอกให้กินไข่ไข่หน่อยหนึ่ง
พอ
บำรุงกำลังอ่ะ อืม อีนี้ฉันขอนะเนี่ย
อืม
อันนี้ฉันขอยายยายแค่นั้นเนี่ยนี่ฉันจะกินเองเนี่ยนี่ฉันขอยายแล้วนะ ไม่บาปนะขอแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ แบ่งกันยังมีอะไรเราต้องแบ่งกัน อืม นั่น <laughs> ชื่นใจไหมจ๊ะเอามะม่วงอีกชิ้นไหม
ไม่เอาแล้วพอ
เดี๋ยวนะอืม เก็บไปกินกลางวันม่วง อืม ชื่นใจไหมจ๊ะ อืม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะอืม